สวัสดีครับทุกคน
ประเทศเลยนะ ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตามโผบอกคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
วันนี้ ผมก็จะบอกนะ ต้นไม้เนี่ย
คือเจ้าตัวบอกเดี๋ยวจะลาออกเนาะ
ไม้มันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม
ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคแต่ไม่ได้ตอบนักข่าวนะคะว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า
ใบมันก็จะเป็นสีเขียว
โผบอกอ๋อออกจากตำแหน่งแล้ว
ระบายสีกันแบบนี้ใช่ไหมอ่ะมาดูผม
มาเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการซึ่งปรากฏมีหลายคนเชียร์นะก็ดีเหมือนกันนะอยากเห็นบทบาทนี้แต่ใจะเย็นๆอีกโผหนึ่งให้อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ
นี่
นี่ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นพันตำรวจเอกทวีสอดส่องจากพรรคประชาชาติอันนี้ก็ค่อนข้างนิ่งทุกโผออกมาตามนี้หมด
นี่ครับ
รัฐมนตรีพลังงานก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะตรงกันทุกสำนักทุกโผทุกโพลคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
เป็นไงล่ะครับทุกคน ต้นไม้ผม
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐค่ะ
วันนี้ผมก็จะมาบอกว่า
น่าสนใจมากมีชื่อพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งจริงๆตัวพลตำรวจเอกพัชรวาทเองตอนนี้ก็มีตำแหน่งแห่งหนในพรรคพลังประชารัฐแล้วนะคะคือเป็นประธานที่ปรึกษาของพรรคได้ตำแหน่งรองนายกควบรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเลยซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้คุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาชาติไทยพัฒนา
น้ำท่วมตึกโรงเรียนนะครับ โอเคนะครับ นี่แล้วทุกคนรู้ไหมว่า
ก็จะโยกไปอยู่กระทรวงพาณิชย์แทนนะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ชีสซีซั่น 1 ไม่ดิ ซีซั่น 2 อ่ะ
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยอยากเก็บเอาไว้เพราะว่า
จะเปิดออกมา อีก หลายเดือนเลยนะครับต้องรอ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยเล็งเก้าอี้นี้อยู่แต่ตามโผล่าสุดเก้าอี้นี้กระทรวงเกษตร
มันนานมากเลยเพราะว่า
จะเป็นของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ชีส อันที่ 3เนี่ย ไม่ออกสักทีนะครับ
อันนี้ก็คือวิเคราะห์กันมาหมดละจากทุกสำนักทุกโผนะคะเป็นประมาณนี้ความเป็นไปได้ประมาณนี้
ใช่หลังจากที่ตอนนี้หุ่นยนต์ไม่มีสมองจบไปแล้วใช่ไหม
แต่ความที่ มันเยอะไปหมดอ่ะ
ผมจะทำหุ่นยนต์ไร้สมองซีซั่น 2 ต่อจาก
ก็เลยน้องต่ายค่ะ น้องต่ายสรังคณาศรีเชียงสาผู้สื่อข่าวของช่อง3ซึ่งเราส่งไปประจำพรรคเพื่อไทย
ต่อ ใช่ครับ
ไปเช็คแหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยหมดเลย
จะทำชีสซีซั่น2 ต่อนะครับ
พรรคเพื่อไทยโผออกมาแบบนี้ค่ะก็จะเป็นเฉพาะส่วนของพรรคเขาเองอะนะคะ
ใช่
ก็ที่ตรงกันแน่นอนคุณเศรษฐาเป็นนายกควบรัฐมนตรีคลังอันนี้แน่ๆละที่น่าสนใจก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะตามโผของพรรคเพื่อไทยเองบอกว่า
ก็ ไม่มีอะไรมาก ชีสซีซั่น 2 จะต่อ
คุณภูมิธรรมจะนั่งรองนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทยนะต่างจากโผแรกที่ตำแหน่งนี้เป็นคุณอนุทินเท่ากับว่าแปลว่าอะไร แปลว่าเพื่อไทยเนี่ยมองว่ามหาดไทยก็มาอยู่กับเพื่อไทยสิ
แค่นี้แหละครับอย่าลืมไปกดติดตามชื่อ
ถูกไหม
ช่องผมด้วยคนแรกชื่อว่านิ้งคนที่สองชื่อว่า
โผนึงอ่ะ อาจจะมองหรือเปล่าว่าถ้า ภูมิใจไทยไม่ได้คมนาคมกระทรวงอื่นเองก็ควรจะเข้ามหาดไทยไหม
คนที่สองทำใน TikTok เลยครับชื่อว่า อาเซียน
นี่แต่เพื่อไทยบอกมหาดไทยต้องการ
5284คนที่สอง
ไม่รู้
ตะวันชาแนล
ยังยื้อกันอยู่นะคะเก้าอี้นี้อาจจะยังไม่นิ่ง
คนที่สามน้ำฟ้า คนที่สามน้ำฟ้าพาเพลิน คนที่สี่ผมเอง
บอกอีกค่ะว่า
จบนะครับ วันนี้
รัฐมนตรีคมนาคมจะเป็นของคุณสุริยะรุ่งเรืองกิจนะคะก็ถ้าเป็นอย่างนี้
ไม่มีอะไรมาก ผมกินข้าวก่อน สวัสดีครับ